การหาปลาที่นี่เขาจะใช้ใบไม้เป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็ ปลาที่ได้คือเรียกว่าปลาปาก เราก็จะไม่เคยเห็นตัวเหมือนกันหน้าตายังไง อีกสักครู่หนึ่งเราได้คงจะเห็นแล้วครับ หน้าตาของปลาปาก นี่ครับที่พักที่ผมพักอยู่ อยู่ริมน้ำอย่างนี้เลย มาดู เขาเช้าๆก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเนี่ยญี่ปุ่นสองคนนี้ก็ อยู่หลายคืนแล้ว ดูแล้วก็ถูกใจแล้วก็ไม่ไปไหน ได้แล้วเหรอ โอ้ โอ้ ได้แล้วครับปลาตะเพียน
เพี้ยนเหรอ
ตะเพียน อ๋อเจ้าเอิ้นปลาปลาปากบ่
แม่นแหละปลาปาก
โอ้ปลาตะเพียนครับ เออปลาตะเพียนชอบกินหญ้ากินผักอย่างนี้นี่เอง อ๋อได้แล้วครับปลาตะเพียนตัวแรก อ่าผมได้ปลาตะเพียนแล้วหนึ่งตัว สุดยอดครับพี่เขาเก่งมากเลย อ๋อผมเพิ่งรู้ปลาตะเพียนมันกินผักอย่างนี้นะ
อืม
เขาเรียก เขาเรียกว่า
แม่นแหละปลาปากทางนี้เอิ้นปลาปาก
อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
หญ้าผักตังนาย
ผักตักนาย
ตังนาย
ตักนาย
ตังนายมันจะเกิดเลียบตามนี่แหละน้ำแคบ ตาแคบตะลิ่งเรานี่ นี่แม่นแม่นเบิด
อืม อ๋อปกติปลาก็ชอบกินริมตลิ่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็เลยรู้เลย